รีวิวแนะนำซีรีส์จีนเกาหลีวายครบจบในที่เดียว สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแนะนำซีรีส์จีนเรื่องไขปมสัมผัสอาถรรพ์ นำแสดงโดยต้วนอี้หงที่มารับบทสวีจิ้งจือ และโต้เซียวที่มารับบทจวงหมิงเฉิง บอกเล่าเรื่องราวของสวีจิ้งจือที่ต้องมาร่วมกันสืบคดีกับจวงหมิงเฉิงผู้เป็นเพื่อนของน้องชายที่ตายไปของเขา เป็นเรื่องราวของสวีจิ้งจือพระเอกของเรื่องที่ต้องสูญเสียน้องชายไปอย่างมีเงื่อนงำ เขาเป็นอาจารย์ตำรวจที่กลับมาเพื่อสืบสวนคดีแปลกๆที่เต็มไปด้วยความลึกลับ และได้ไปพัวพันกับคดีเก่าที่ยังไม่คลี่คลาย เหตุการณ์หลายอย่างเหมือนกับว่ากำลังมีบางอย่างควบคุมอยู่เบื้องหลัง เขาจึงจำต้องร่วมมือกับจวงหมิงเฉิงผู้เป็นเพื่อนสนิทของน้องชายผู้ล่วงลับ ทั้งคู่ร่วมมือกันเพื่อติดตามเบาะแสที่พาไปไขคดีต่อคดี แต่กลับพบว่าทุกเหตุการณ์เชื่อมโยงเข้ากับองค์กรลับและปริศนาในอดีตที่ถูกปกปิดมายาวนาน ระหว่างที่ทั้งคู่กำลังสืบอยู่นั้นทั้งคู่ต้องเผชิญทั้งอันตราย เกมลวงทางจิตวิทยาและความจริงที่บิดเบี้ยวราวกับกำลังเดินอยู่ในเขาวงกต ในตอนที่ความจริงกำลังจะปรากฏ พวกเขาก็ยิ่งพบว่าคดีนี้ไม่ใช่เพียงอาชญากรรมธรรมดา แต่เป็นปมที่เกี่ยวพันทั้งอดีตครอบครัวและความลับที่พร้อมจะเปลี่ยนชีวิตของทุกคนไปตลอดกาล เป็นแนวสืบสวนสอบสวนระทึกขวัญที่ดูมีความลึกลับซับซ้อน เป็นเรื่องที่มีความหม่นและเนื้อหามีความหนักพอสมควร เหมาะสำหรับคนที่ชอบดูซีรีส์แนวค่อยๆตามหาความจริงทีละขั้น และเนื้อหาคือมีความตึงเครียดไม่ใช่เรื่องที่ดูสบายๆเลย แต่ก็ทำให้ซีรีส์เรื่องนี้มีความน่าสนใจ ออกอากาศทาง WeTV ค่ะ